สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการไทเทรตนะครับ เป็นกระบวนการทางเคมีที่เราค่อยๆ หยดสารหนึ่งลงไป แล้วก็ติดตามดูว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง โดยเฉพาะค่า pH นี่แหละครับ ที่เราจะดูกันใกล้ชิดเลย
ใช่ค่ะ การดูค่า pH นี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ มันเหมือนเป็นตัวบอกเราเลยว่าปฏิกิริยาณตอนนั้นน่ะ มันไปถึงไหนแล้ว มีสารอะไรอยู่ในรูปไหนบ้าง
ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เป็นการไทเทรตกรดอะมิโนตัวหนึ่ง ซึ่งมันเป็นกรดที่ให้โปรตอนได้ 2 ครั้ง เราจะใช้สัญลักษณ์ว่า H2A+ นะครับ
อ๋อกรด diprotic acid นะคะ
ใช่ครับ ความเข้มข้นเริ่มต้นนี่ 1.00 โมลาร์เลย ในปริมาตร 1.00 ลิตร แล้วเราก็ไทเทรตด้วยเบสแก่ คือโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือ NaOH
ค่ะ แล้วจากข้อมูลเนี่ยเขามีค่า pKa มาให้ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีค่า pKa1 เท่ากับ 2.34 แล้วก็pKa2 เท่ากับ 9.69 ซึ่งค่า pKa พวกนี้ก็จะบอกความแรงของกรดในแต่ละ step ของการแตกตัว
อืค่า pKa 2 ค่านี้น่าสนใจมากค่ะ มันจะเป็นกุญแจสำคัญเลยในการทำความเข้าใจกราฟไทเทรตของกรดอะมิโนตัวนี้
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จุดแรกสุดเลยนะ ก่อนเติม NaOH เลย ในสารละลายมีแค่ H2A+ เข้มข้น 1.00 โมลาร์ ข้อมูลเขาคำนวณมาให้แล้วครับว่า pH เริ่มต้นคือ 1.17
ค่ะ pH 1.17 ก็ถือว่าต่ำมากนะคะ ซึ่งก็สมเหตุสมผล เพราะตอนเริ่มต้นเรามีแต่รูปที่เป็นกรดจัดที่สุดคือ H2A+ แล้วค่า pKa 1 ที่ 2.34 ก็บอกอยู่แล้วว่าขั้นแรกเนี่ยมันแตกตัวได้ดีพอสมควรเป็นกรดที่ค่อนข้างแรง
เข้าใจครับ ทีนี้พอเราเริ่มหยด NaOH ลงไป จุดสนใจถัดไปคือตอนที่เราเติมไป 0.5 โมลพอดีเป๊ะเลย ครึ่งหนึ่งของโปรตอนตัวแรก
อ๋อ ค่ะ จุดนั้นเราเรียกว่าจุดกึ่งกลางการสะเทินครั้งแรก first half equivalence point ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นครับ
คือพอเติม NaOH ไป 0.5 โมลเนี่ย H2A+ มันก็จะทำปฏิกิริยาไปครึ่งหนึ่งพอดี กลายเป็นรูป HA ค่ะ
โอ้
ทีนี้ในสารละลายก็จะมีทั้ง H2A+ ที่ยังเหลืออยู่ 0.5 โมล กับ HA ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่อีก 0.5 โมล เท่ากันเป๊ะเลย
มีคู่กรดเบสอยู่ด้วยกันในปริมาณเท่ากัน
ใช่ค่ะ สภาวะแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้เกิดเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ขึ้นมา
อ๋อ เป็นบัฟเฟอร์แรกนี่เอง แล้วทำไมข้อมูลถึงบอกว่าตรงจุดนี้ pH มันเท่ากับค่า pKa1 คือ 2.34 พอดีเลยล่ะครับ
นั่นเป็นคุณสมบัติสำคัญของบัฟเฟอร์เลยค่ะ เวลาที่เรามีคู่กรดเบสอยู่ด้วยกันในปริมาณที่เท่ากันพอดีเป๊ะ ค่า pH ของสารละลายบัฟเฟอร์นั้นจะเท่ากับค่า pKa ของกรดในคู่นั้นๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เพราะงั้นตรง H2A+ กับ HA เท่ากัน pH ก็เลยเท่า pKa
ถูกต้องค่ะ และบริเวณนี้ pH ก็จะค่อนข้างคงที่ด้วยนะคะ
ครับผม ทีนี้เติมต่อไปอีก เติม NaOH ไปเรื่อยๆ จนครบ 1.00 โมลพอดี ตรงนี้ในกราฟเนี่ย pH มันจะพุ่งขึ้นค่อนข้างชันเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ
จุดนี้คือจุดสมมูลแรก first equivalence point ค่ะ ณ จุดนี้ H2A+ ทั้งหมดได้ทำปฏิกิริยากับ NaOH ไปหมดแล้ว กลายเป็นรูป HA ทั้งหมดเลย
H2A+ หมดเกลี้ยง
ใช่ค่ะ ที่ pH มันเปลี่ยนเร็วมากช่วงนี้ ก็เพราะว่าบัฟเฟอร์คู่ H2A+ HA มันหมดไปแล้ว ไม่มีตัวคอยต้านการเปลี่ยนแปลง pH เหมือนช่วงก่อนหน้า สารหลักๆ ตอนนี้ก็คือ HA ซึ่งตัวมันเองก็เป็นได้ทั้งกรดและเบส หรือที่เรียกว่า amphoteric
แล้ว pH ณจุดสมมูลแรกนี้คำนวณยังไงครับ ข้อมูลบอกว่าได้ 6.02
สำหรับกรดไดโปรติกอย่างกรดอะมิโนตัวนี้นะคะ ค่า pH ณจุดสมมูลแรก เราสามารถประมาณได้ง่ายๆ จากค่าเฉลี่ยของ pKa 2 ค่าเลยค่ะ
เอา pKa 1 กับ pKa 2 มาบวกกันหาร 2
ใช่แล้วค่ะ ก็คือ 2.34 บวก 9.69 หาร 2 ก็จะได้ 6.015 หรือประมาณ 6.02 ค่ะ
6.02
และจุดนี้สำคัญมากๆ มากๆ เลยนะคะสำหรับกรดอะมิโน เพราะมันมีชื่อเรียกเฉพาะว่าจุด isoelectric isoelectric point หรือตัวย่อคือ PI ค่ะ
จุด isoelectric PI ที่ pH 6.02 ทำไมมันถึงพิเศษนักครับสำหรับกรดอะมิโน
เพราะว่าที่ค่า pH นี้ค่ะ โมเลกุลกรดอะมิโนส่วนใหญ่ ซึ่งก็คือรูป HA ในกรณีนี้ จะมีประจุรวมสุทธิเป็นศูนย์หรือเรียกว่า Zwitter ion
Zwitter ion ประจุสุทธิเป็นศูนย์
ใช่ค่ะ ความเป็นกลางทางประจุตรงนี้มีประโยชน์มากนะคะ เพราะเราสามารถใช้หลักการนี้ในการแยกกรดอะมิโนชนิดนี้ ออกจากโมเลกุลอื่น ๆ ที่มีประจุได้
แยกยังไงครับ
ก็อาจจะใช้เทคนิคพวก electrophoresis ที่ใช้สนามไฟฟ้าค่ะ พอใส่สนามไฟฟ้าเข้าไป โมเลกุลที่มีประจุบวกหรือลบก็จะเคลื่อนที่ แต่โมเลกุลกรดอะมิโนที่จุด PI ของมัน ซึ่งไม่มีประจุสุทธิเนี่ย มันก็จะไม่เคลื่อนที่หรือเคลื่อนที่น้อยมากทำให้เราแยกมันออกมาได้
เอาไปใช้งานได้จริงด้วย แบบนี้นี่เองน่าสนใจมากครับ เอาล่ะ ถ้าเรายังไม่หยุดเติม NaOH ต่อไปล่ะครับ สมมุติเติมไปอีก 0.5 โมล รวมจากเริ่มต้นก็เป็น 1.5 โมลแล้ว จะเกิดอะไรต่อครับ
ค่ะ พอเราเติม NaOH ต่อไปอีก เบสก็จะเริ่มไปทำปฏิกิริยากับโปรตอนตัวที่ 2 ของ HA ทำให้ HA ค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นรูป A ลบค่ะ
เริ่มเสียโปรตอนตัวที่ 2
ใช่ค่ะ แล้วพอเราเติม NaOH ไปถึงจุดที่เป็นครึ่งทางระหว่างจุดสมมูลแรกกับจุดสมมูลที่ 2 พอดี คือเติมเพิ่มมา 0.5 โมลหลังจากจุดสมมูลแรก มันก็จะเกิดสภาวะคล้ายๆเดิมอีกครั้งค่ะ
คล้ายๆเดิม
คือความเข้มข้นของ HA ที่เหลืออยู่กับ A ลบที่เกิดขึ้นมาใหม่ มันจะเท่ากันพอดีเป๊ะเลยค่ะ
เอ้า เข้ากันอีกแล้ว แสดงว่า
ก็เกิดบัฟเฟอร์อีกรอบสิครับ ถูกต้องเลยค่ะ เกิดเป็นระบบบัฟเฟอร์ชุดที่ 2 ขึ้นมาระหว่างคู่กรดเบส HA กับ A ลบ
งั้นแสดงว่า pH ตรงนี้ก็ต้องเกี่ยวกับ pKa 2 แน่ ๆ เลย
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ ณ จุดกึ่งกลางการสะเทินครั้งที่ 2 นี้ ค่า pH จะเท่ากับค่า pKa 2 พอดีเลย ก็คือ 9.69 ค่ะ เป็นบัฟเฟอร์ที่ทำงานในช่วง pH ที่เป็นเบสอ่อน
ชัดเจนเลยครับ โอ้โห วันนี้เราไล่เรียงกันมาเห็นภาพชัดเจนมาก สรุปคือเราเห็น 4 จุดสำคัญสำคัญบนกราฟการไทเทรตกรดอะมิโน H2A+ ด้วย NaOH เนาะ
ๆ ค่ะ
มีจุดเริ่มต้น pH ต่ำๆที่ 1.17 จุดบัฟเฟอร์แรกที่
ค่ะ
pH เท่ากับ pKa 1 คือ 2.34 จุดสำคัญคือจุด
อืม
isoelectric pH 6.02 ที่ประจุเป็น 0
ใช่ค่ะ PI
แล้วก็จุดบัฟเฟอร์ที่ 2 ที่ pH เท่ากับ pKa 2 คือ 9.69
ถูกต้องครบถ้วนเลยค่ะ และจุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษสำหรับกรดอะมิโนที่เราคุยกันก็คือจุด PI ที่ pH 6.02 นี่แหละค่ะ ที่โมเลกุลมีประจุสุทธิเป็นศูนย์และนำไปประยุกต์ใช้แยกสารได้
ครับผม เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อเล่น ๆ นะครับ จากที่เราตามการไทเทรตมาจนถึงจุดบัฟเฟอร์ที่ 2 แล้วเนี่ยคำถามก็คือ ถ้าเรายังดันทุรังเติม NaOH ต่อไปอีก เติมไปเรื่อย ๆ จนมันเลยจุดสมมูลที่ 2 ไปแล้ว ณ จุดนั้นนะครับ สารละลายจะเป็นตัวกำหนดค่า pH ของสารละลายเป็นหลัก
อืม น่าคิดนะคะ
ลองเอาไปคิดกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามการเจาะลึกข้อมูลของเรา
ขอบคุณค่ะ